บุงกีมานี่เร็ว
เครื่องอะไรเหรอคะยาย
เครื่องกาชาปองนะสิ อันนี้อินเทรนด์เลยนะตั้งแต่สมัยยายยังสาวๆ หยอดเหรียญแล้วไข่จะหล่นลงมาหนึ่งฟอง
ได้แล้วค่ะยาย แกะออกมาได้คำว่ามะตูมค่ะ
งั้นคืนนี้เดี๋ยวยายจะเล่าเรื่องมะตูมให้ฟังก่อนนอนนะ
ดีเลยค่ะยาย
หลานเอ้ย มะตูมไม่ใช่แค่ผลไม้ธรรมดานะ แต่มีเรื่องเล่ามายาวนาน ตั้งแต่สมัยพุทธกาล พระพุทธเจ้าทรงเคยประทับพักผ่อนใต้โคนต้นมะตูม หลังจากเสด็จบิณฑบาตณนครกบิลพัสความเชื่อของศาสนาฮินดูยังเชื่อว่ามะตูมเป็นต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ของพระศิวะ ใบมะตูมสามแฉกมีความหมายถึงชัยชนะและความเป็นมงคล จึงมีการนำไปใช้ในพิธีกรรมบูชา โบราณเชื่อว่าถ้าปลูกมะตูมไว้หน้าบ้านจะเสริมสิริมงคล ปัดเคราะห์กันผีและสิ่งชั่วร้ายได้ อีกทั้งยังเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะ ป้องกันภัยอันตราย พิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ อย่างเช่นในพิธีสมรสพระราชทาน ก็จะใช้ใบมะตูมเพื่อความเป็นมงคล หรือตอนหนูเด็กๆ ตอนเป็นหวัดยายก็จะเอาใบมาตำแล้วคั้นเอาน้ำต้มให้หนูดื่ม ในแต่ละส่วนของต้นมีสรรพคุณเยอะแยะเลย อย่างเช่นผลแก่แก้ท้องเสีย ผลอ่อนแก้ตานซาง ส่วนรากแก้พิษไข้ อ้าวหลับไปหรือยังบุงกี
ยังค่ะยาย เล่าต่อเล่าต่อ
ยังมีมะตูมอีกชนิดหนึ่งนะ คือมะตูมนิ่ม มะตูมชนิดนี้ยังมีเรื่องเล่าว่าเอามาทำยาลูกแปลกแม่
ฮะ ลูกแปลกแม่
มีเรื่องเล่าว่า ชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งทำยาโดยใช้มะตูมอ่อน กล้วยน้ำไทย และพริกไทยดำ ดองไว้ในโหลน้ำผึ้ง จากนั้นไม่นานก็ทราบข่าวว่าต้องไปเกณฑ์ทหารจึงลาแม่ไปผ่านไปหนึ่งปี เดินทางกลับมาบ้านก็พบหญิงสาวที่คล้ายแม่ตัวเองแต่ดูอ่อนเยาว์กว่า พอได้คุยกันก็ทำให้รู้ว่าคุณแม่เอายาที่ตัวเองทำไว้ เอามาทานตลอดหนึ่งปี เพื่อให้คลายคิดถึงลูกได้บ้าง เลยทำให้ดูอ่อนเยาว์ลง และนี่แหละคือที่มาของลูกแปลกแม่ ก็คือเห็นหน้าแม่แล้วก็แปลกใจเลย
ดีจังดีจัง เดี๋ยวหนูจะทำสูตรใหม่สูตรยายแปลกหลาน ดีไหมคะยาย
ยายแปลกหลานหรือหลานแปลกยายดีล่ะ <laughs> นอนนอนนอน กู๊ดไนท์